นิพพานกับสังสารวัฏในชีวิตประจำวัน เมื่อวานพี่ๆพาไปทานบุฟเฟ่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง ย่านสาทร ตอนเช้า พากันไปที่ไม่ชอบ คือโรงพยาบาล พอตรวจสุขภาพเสร็จ ก็ไปที่ชอบกัน คือไปทานข้าว ไปทำกิจกรรมโปรดของคนในครอบครัว ที่แต่ก่อนเคยสร้างปัญหาให้แก่จิตเจ้าของเป็นอันมาก เลยเกิดความเข้าใจได้ว่า แท้จริงแล้วเรื่องราวต่างๆ ภายนอก เป็นแค่ปรากฏการณ์ที่เกิดและดับ ไม่ใช่ตัวความสุขความทุกข์ที่แท้จริง ท่าทีและความเห็นของเราที่มีต่อสิ่งนั้นๆต่างหาก ที่ทำให้เราหลงสุข หรือหลงทุกข์ เมื่อท่าทีเปลี่ยนไป ไม่มีความเห็นต่อโลกเหมือนเก่า มีแต่ความเข้าใจโลกและชีวิตตามความเป็นจริงอยู่ภายในลึกๆ สังสารวัฏกับนิพพานจึงพร้อมกันไปในชีวิตอย่างไม่แบ่งแยก ในขณะที่ชวนกันไปกับพี่สาว เพื่อตักเค้ก พี่สาวคนหนึ่งแนะนำว่าให้ตักเค้กคัสตาร์ด พอเดินไปถึงบริเวณที่วางขนม ไปหยุดตรงหน้าเค้กคัสตาร์ดพอดี พี่สาวบอกให้ตักเค้กคัสตาร์ด เลยมองไปที่เค้กที่วางบนถาด พอวางไปมันเห็นเป็นภาพแบบเบลอๆ สัญญาสังขารไม่ประมวลผลว่ามันคืออะไร ยืนงงอยู่พัก พี่สาวบอกตักเค้กสิ เลยถามว่า อันไหนหรือเค้กคัสตาร์ด พี่สาวก็ชี้ที่เค้กที่กำลังยืนมองอยู่ สักพักสัญญาค่อยๆระลึกได้ว่า นี่คือเค้กคัสตาร์ด ข้อคิด ธรรมเป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ตลอดเวลา แต่เราอยู่กับโลกแบบคนที่ไม่เห็นโลกตามความเป็นจริง ธาตุรู้เขาทำงานตลอดเวลา แต่เดิมเราไม่เคยรู้ไม่เคยสัมผัส เราเลยหลงไปจริงจังทางตาบ้าง ทางหูบ้าง กระทั่งทางประตูใจ หลงสุข หลงทุกข์ หลงความจำความคิดความเห็น เปลี่ยนความเห็นใหม่ให้ได้ว่า นิพพานนั้นอยู่ต่อหน้าต่อตา อย่าไปหานิพพานในอนาคต จุดที่จะเป็นตัวตัดอดีตและอนาคต คือไม่เชื่อมต่อกับความคิด ไม่หลงตามความคิด ก็จะอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง แต่ไม่ว่าจะเกิดสภาวะธรรมอะไรก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนยึดถือไม่ได้ ไม่มีตัวตนทั้งในรู้และสังขาร มันเป็นของมันเช่นนั้นเอง จงใช้ชีวิตแบบผู้รู้ โดยไม่แยกนิพพานออกจากสังสารวัฏ เมื่อไม่แยก เราก็นิพพานอยู่ท่ามกลางสังสารวัฏไปเช่นนั้นเอง